ต่อไปต้องทำน้อยได้มาก ไม่ใช่ทำมากได้น้อย ทำน้อยได้มากกำไรมากขึ้น ต้นทุนลดลง สสวิสุทธิ์ ไชยณรุณ วันนี้ลงพื้นที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา มาดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่นี่นะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเทคนิคกันที่จะเพิ่มผลผลิตยาง ตามนโยบายพรรคเพื่อไทย ที่ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสให้กับเกษตรกร ทำอย่างไรให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น อันนี้คือหัวใจหลักในพรรคเพื่อไทยเราเราทำอย่างนี้มาตลอด และในฐานะที่ประธานคณะนโยบายการเกษตร วันนี้มากับสสหลายคน ตื่นตั้งแต่กันแต่ตีสี่ตีห้ารีบมาพื้นที่เพื่อไปดูแปลงเกษตรทั้งหลายของพี่น้องเกษตรกรและแลกเปลี่ยนความรู้กัน เรารู้เขารู้แต่ว่าเอามาบวกกันทำไงให้พี่น้อง มีรายได้เพิ่มขึ้น ผลผลิตเพิ่มขึ้น โดยเราพรรคเพื่อไทยเรามีนวัตกรรม ในการเพิ่มผลผลิต อย่างสวนยางเนี่ยเราเคยทำมาแล้ว ทั้งเหนือทั้งอีสานหลายจังหวัด สามารถเพิ่มผลผลิตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเริ่มตั้งแต่ก่อนจะยุบสภาด้วยซ้ำไปนานแล้วทำมามาเป็นปีเศษแล้ว แล้วเราก็จะทำต่อไป เพราะฉะนั้นเราไม่หยุดนิ่ง การปลูกยางเป็นยังไง เปรียบเทียบกับอีสานรู้สึกมีปัญหาอะไรเนี่ย เรามีข้อมูลพร้อม ทราบแต่ละที่ศึกษาแต่ละฝ่ายว่ามันมี ปัญหาอย่างไร ถ้าวันนี้ยางถ้าเราสามารถ ขายได้กิโลละยี่สิบบาท แต่ถ้าเราเพิ่มผลผลิตได้อีกเท่าตัวเนี่ย มันก็เท่ากับขายยางได้สี่สิบบาทนะ รายได้เขาเพิ่มขึ้น เกษตรกรก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยทุ่มเท เรื่องการเกษตรทุกด้าน ไม่ว่าข้าวปาล์มยาง เราไปดูแลหมด ทั่วประเทศเพื่อจะพร้อมทำงานทันที เพื่อเพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร เราตั้งใจทำ ปัญหาที่เราดูวันนี้ที่ผลผลิตยางไม่เพิ่มเนี่ย พี่น้องทำสวนยางมาก็บอกต่อๆกันไป ปัญหาก็คือใส่ปุ๋ย ไม่ถูกสูตร ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกวิธี พวกนี้ในพรรคเราเราคุยกันตลอด วิธีทำอย่างไรให้ถูกสูตรถูกเวลาถูกวิธี แล้วก็ต้องเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์อย่างไร วันกรีดก็ปรับใหม่เป็นวันเว้นวัน วิธีกรีดก็เปลี่ยนไป จากที่ใช้มีดเจ๊บงแบบ แปดเก้าสิบ ปีก่อนเราก็มีนวัตกรรมใหม่ เรื่องมีดกรีดที่กินเนื้อยางน้อยมาก จากปกติที่เราใช้เวลา สามสิบ ปีตัดยางโค่นทิ้งปลูกใหม่เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ถ้านวัตกรรมพรรคเพื่อไทยเราสามารถยืดระยะเวลาไปเป็น หกสิบ ปีได้ เราทำมานานแล้วเรื่องการอบรมชาวบ้านเราจะอบรมต่อไป โดยให้สสแต่ละคนเนี่ยในพื้นที่ที่ปลูกยางเนี่ยเป็นครูยางไปแนะนำพี่น้องชาวบ้านเพื่อให้เขาเพิ่มรายได้ อันนี้เราทำมาตลอดแล้วจะทำต่อไปทำให้มากยิ่งขึ้นอีก เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน ชาวสวนเกษตรกรเป็นรากหญ้า รากฝอย ต้นไม้ใหญ่ๆแค่ไหนถ้ารากฝอยไม่สามารถดูดน้ำได้เนี่ย ไปไม่รอด ต้นไม้นั้นก็จะล้มในที่สุด ถ้ารากฝอยดูดน้ำดูดอาหาร สมบูรณ์ต้นก็จะแข็งแรงเป็นต้นไม้ที่เติบใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้อง กลับมาฟื้นฟูช่วยเกษตรกรรากหญ้าก่อนทำให้เขาแข็งแรงขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง โดยนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย นโยบายพรรคเพื่อไทยสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรสามเท่าทำได้จริงหรือไม่ อันนี้เราบอกเรามั่นใจ ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี ที่จะไปช่วยเพิ่มทักษะ ในการทำการเกษตรให้พี่น้องเกษตรกร เราเชื่อมั่นเราทำมาแล้ว เราได้การอบรมและชาวบ้านก็ได้ผลมาแล้ว เราก็จะทำต่อไป เรามั่นใจ คือหลายอย่างเนี่ยไม่ว่าพืชหรือสัตว์ เรามีการประชุมอบรม ศึกษารายละเอียดเยอะแยะไปหมด เพื่อจะมาเพิ่มผลผลิตตรงนี้ ที่ผมบอกเมื่อกี้ ใส่ปุ๋ยถูกสูตรถูกเวลาถูกวิธี และนอกจากนั้นแล้วเนี่ย พืชเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่ เอ็น พี เค ทั้งหมดในธาตุเขามี สิบหก ธาตุที่เติมลงไปบางอย่างเพื่อจุดประสงค์บางประการ จะทำให้ต้นไม้แข็งแรงขึ้น ใช้ยาฆ่าแมลงน้อยลง ผลผลิตออกมาเก็บได้ยาวขึ้น ได้ราคาสูงขึ้น อันเนี้ยพวกนี้ต้องนำไปเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรแนะนำโดยทีมงานของสสพรรคเพื่อไทยนะครับ จะลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศครับ เราสามารถเพิ่มรายได้ลดต้นทุน ด้วยนวัตกรรม วิธีทำที่ถูกต้องแม่นยำเกษตรแม่นยำเรามีวิธีทำให้แม่นยำถ้าถูกต้องถูกวิธีและทำได้ผลมาแล้ว เราจะทำอีก ทำต่อไป ให้เพิ่มมากขึ้นเราเชื่อมั่นในขบวนการนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนเราเน้นที่พัฒนาตั้งแต่ฐานรากนะคะ เมื่อสักครู่ท่านประธานวิสุทธ์ก็บอกแล้วว่ารดน้ำต้นไม้ต้องลดลงที่รากนะคะ แล้วทุกๆภาคส่วนของประเทศเราก็จะดีขึ้น ดังนั้นพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญตรงนี้จริงๆค่ะ ประชากรเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศเป็นเกษตรกรค่ะ และวันนี้เรามีปัญหาค่ะ ผลผลิตนะคะ เรียกว่า productivity ผลผลิตต่อไร่ ต้นทุนของเราก็สูง ผลผลิตต่อไร่ต่ำ ทำให้เกษตรกรเราเดือดร้อนค่ะ แล้วก็ยากจน ดังนั้นพรรคเพื่อไทยเราต้องการให้เกษตรกรเราสร้างรายได้ให้ได้ยืนได้บนลำแข้งของตัวเองนะคะ โดยเรามีเป้าหมายนะคะว่าเกษตรกรจะต้องมีรายได้เพิ่มถึง สาม เท่าภายใน สี่ ปีด้วยนะคะ วิธีการเอานวัตกรรมลงไปใช้ วันนี้เราก็เริ่มแล้วนะคะ ที่สวนยาง สวนมันนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นข้าว
ปาล์ม
ปาล์ม อ้อย เราพร้อมทำงานทันทีที่พรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นรัฐบาลค่ะ
นอกจากนั้นเรายังได้เอานวัตกรรมที่ ผ่านการเรียนรู้นะคะจากงานวิจัยต่างๆของนักวิชาการเนี่ยได้เข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรซึ่ง ทุกทฤษฎีที่เราได้ทดลองมาในแปลงก็จริงได้รับผลการปฏิบัติแล้วก็ได้รับผลดีแล้วก็มีแปลงเปรียบเทียบว่าในเช่นมันสำปะหลังนะคะถ้าแปลงไหนที่เราใช้แคลเซียมคาร์บอเนตได้ดูแลก็ทำให้แปลงสำปะหลังได้เพิ่มผลผลิตเช่นเดียวกันวันนี้นะคะเรามาดูที่สวนยางพาราเราก็จะเห็นว่าแปลงไหนที่ได้รับการดูแลแคลเซียมคาร์บอเนตหรือจากการใส่ปุ๋ยถูกที่ถูกเวลานะคะดูแลต้นยางจนกระทั่งนำมาซึ่งการกรีดยางซึ่งวันนี้เราก็นำนวัตกรรมใหม่ๆมาให้เกษตรกรชาวสวนยางคือเครื่องกรีดยางอัตโนมัตินะคะซึ่งจะลดต้นทุนการกรีดยางลดเรื่องของการใช้แรงงานและเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำ ภารกิจอย่างอื่นนะคะก็จะช่วยลดต้นทุนแล้วก็หานวัตกรรมใหม่ๆมาให้ชาวเกษตรกรสวนยางอย่างเช่นวันนี้ที่พวกเราเดินทางมาเยี่ยมเกษตรกรสวนยางที่แปดริ้วอะค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ลงไปทำในเรื่องของมันสำปะหลังด้วยค่ะ ปัญหามันสำปะหลังของประเทศเราที่เป็นโรคใบด่างเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกร
เป็นล้านไร่นะ
ให้กับผู้แปรรูปให้กับผู้ส่งออก รวมถึงให้ผลกระทบกับรายได้มวลรวมของประเทศเราด้วยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมเกษตรของเรานะคะนำโดยท่านประธานวิสุทธ์เนี่ยเราก็ไปดูที่แปลงมันสำปะหลัง เราเอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรม และเอาองค์ความรู้นะคะ เข้าไปแลกเปลี่ยนกับเกษตรกรและไปดูแปลงนะคะที่เขาได้ไปทำการทดลองแก้ปัญหาโรคใบด่าง เราเห็นผลชัดเจน วันนี้เราเห็นชัดแล้วว่าวิธีการแก้ปัญหาโรคใบด่างจะทำได้อย่างไรนะคะ และเราก็กำลังจะขยายผลในเรื่องการไปทดลองซ้ำและก็จะปฏิบัติทันทีเมื่อเพื่อไทยเข้ามา
เป็นรัฐบาล
เป็นรัฐบาลค่ะ เพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน
ถ้าเกษตรกรเข้มแข็ง
ประเทศชาติมั่นคง